นะครับ ไปดูแลตรงนั้นนะที่จนกว่าปู่จะย้าย
ครับดีมากครับผม
นะครับส่วนนายโพธิก็มาอยู่นี่แล้วนะครับนายโพธิอยู่นี่แล้วนะครับ
ครับผมตอนแรกผมก็ว่าจะอยู่นั่นแหละนะครับพอดีว่าหัวใจมันเรียกร้อง
อืม
ให้รีบมา ก็เลยมา ครับผมอาจจะไปไปมามาก่อนช่วงนี้ครับ
ก็เลยมา แล้วก็มา อืม
เดี๋ยววันไหนก็อาจจะกลับไปอยู่นอนนอนโน่นสักสองสามคืนแล้วก็มานี่
ครับ แล้วใจเอ็มเป็นไงบ้างครับใจเอ็ม
ครับ
ใจเอ็ม
คุยคุยเรื่องเรื่องอยู่เหรอ
อ่าใช่ครับ
บอกก็มาเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมครับ
ไม่ใช่คือ รู้สึกยังไงที่องค์ปู่จะย้ายมานี่แล้ว
อ๋อ ก็ยินดีครับ
นะ
รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
อืม ครับ
อือหือ
ซึ่งเราก็ได้เห็นติดตามข่าว รอบนอกก็เริ่มแตกระแหงกันแล้วหลายๆคน
แต่แหงนะ
ฟังฟังฟังนู้นฟังนู้นประมาณนี้
ครับ เหรออะไรวะ
เกาตัน
ดัน
เอาจริงเรื่องจริงนะเนี่ย
อ่ากัปตันครับกัปตันแล้วกัปตัน
เรื่องจริงเรื่องจริง
ฮะก็
ตอนนี้กัปตันเริ่มเห็นอะไรเปลี่ยน
จะปิดหน้าทำไม
กัปตัน
เขาเป็นคนเขิน
ครับ ก็
เขาไม่อยากเห็นให้เห็นให้เห็นแววปากของเขา
ปิดหน้าใหม่
เพราะว่าเวลาเขาอ้าปากแล้วก็จะเห็นลิ้นไก่
อ้าว
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ยังไงเดียก็รอเนาะ
รู้สึกจะ รู้สึกยังไงว่าองค์ปู่จะย้ายอยู่นี่แล้วรู้สึกไง
ก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่
เออดีใจ
องค์ปู่จะได้มาอยู่ในที่ที่เรียกอะไร
สถานที่รำกว้างขวาง
สถานที่ที่สวยๆนะสวยๆเหมือนกันกับที่กกอกกันแหละแต่ว่า
นะผมเชื่อว่านางรำน่าจะเต็มสถานที่
ก็จะเป็นสถานที่ที่ถูกต้องเนาะ
ครับ
ถูกต้องตามทุกอย่าง
ขอรถแห่ได้ไหมวันนั้น
อ่าต่อไปนี้ก็ FC ผ่านไปผ่านมาก็จะได้แวะแบบ
คณะเดิม
ไม่แน่อาจจะมีรถแห่ทุกวันก็ได้นะ
ว่าสะดวกขึ้น นะครับพวกเราก็ดีใจ
มัน
ครับ
มันต้องเฉลิมฉลองนะถ้าย้ายมาแล้วใช่ครับ
จะช่วยกัน ช่วยกันพัฒนาไป
วันวันที่วันที่ย้ายอ่ะอยากได้รถแห่แบบบึ้ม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 มา
ถ้าแบบ ทำเสร็จ
เต้นรถแห่เลยเนาะ
พี่เสือก็
เดี๋ยวก็สิ
เห็น
อยู่ในรถเราก็
ว่าลำโพงน้อยเนาะ
เห็นว่าตอนตอนที่เสร็จสมบูรณ์ครับ
บึ้มบึ้มในรถเลย
จะ
จะทำการ
พี่เสือ
ใช่ไหม
บวงสรวงอ่า
ก็เอาตรงๆเนาะนะฮะ
อืม
จะมีการบวงสรวง
เรารู้สึกว่า น่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีนะฮะเพราะว่าหลังจากที่เราได้เห็นสถานที่ตรงนี้แล้วนะครับ มันกว้างเนาะนะฮะที่สำคัญคือนะถ้ามีการรำนะฮะสมมติ
หึ
99 นางรำเนี่ยฮะใครอยากรำมุมไหนก็ได้ เราไม่ต้องมาจัดแถวจัดแถวเพราะที่ตรงนั้นมันแคบนะครับเวลาเรามีการรำเยอะๆนะฮะกระจายรำได้เต็มพื้นที่เออ
ครับ รำเป็นวงกลมรอบปู่เลยก็ได้
จะจัดองศาการรำสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมครึ่งวงกลม
อืม
ได้หมด
ปกติเรารำที่โน่นร้อยคนนี่คือเต็มพื้นที่
ได้หมดเลย
เต็มพื้นที่
คือไม่ไม่ไหวแล้วเก้าสิบ
แต่จะมีอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
คือรำแบบเบียดกัน
เบียดกัน
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้สามารถรับรับคนแบบโอ้สองสามร้อยสี่ร้อยพันก็ได้เลยเนาะ
ได้ถูกต้องนั่นแหละ มันเยี่ยมตรงนี้แหละ
นะ สถานที่รำเรากว้างขวางดี
ถูกต้องครับผมนะฮะแล้วที่สำคัญเห็นบอกว่าพี่นาทีจะซื้อโดรนมาบินถ่ายด้วยนะครับ
นะไม่แน่นะ
ต้องขออนุญาตก่อน
อืม
อ๋อนะฮะ
ใช่ใช่
ต้องขอใบ
สำคัญต้อง
ครับ
อนุญาต
ขออนุญาตก่อน
ต้องมีใบอนุญาต
ใช่อนุญาตการถ่ายด้วยครับ
ครับ
บินโดรน
เอาอย่างนี้ผมอาสาเอาโดรนผมบินขึ้นได้อยู่
โอเค
อ่ะยกมือขึ้น
ไม้ไผ่
อะ
ยกยกขึ้น ยกขึ้นเป็นโดรน
โดรนของผมก็คือไม้ไผ่ครับผม เอาไม้ไผ่สักร้อย
โอเคนะ
เออนายเคยทำนะ อยู่กกอกอ่ะ
ผมว่าได้อยู่
นายหรือพี่ชาญชัยนายเนาะ
ผมนี่แหละทำโดรนได้อยู่
อ๋อเอาไม้ไผ่ยกขึ้นไปนู่น
ไม่ต้องซื้อให้มันยากเอาโดรน
ประมาณห้าเมตรอ่ะ
อืม
อ่ะ
แต่เสียงก็น่าจะไม่ได้ยินนะ
ได้ยินไหมชัดเจ๋วเลย
บอก
มันดูดเสียงเลย
อืม
เออ
อ๋อดูเสียงลม
โดนในโพธินะครับ
อ่ะโอเค
ผมว่าวันนั้นอ่ะ เราจะเห็นภาพที่อลังการงานสร้างนะเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อืม
ผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าคือคือวันเนี้ย วันเนี้ยมีชาวบ้านเขาถามมา ชาวบ้านเขามาถามมาว่า ถ้าเกิดว่าองค์ปู่มาอยู่ตรงเนี้ยเขาอยากจะขอมาลำขอพรได้ไหมวันวันนั้นอ่ะเขาอยากมาร่วมลำด้วย เออ ผมก็เลยบอก ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยว
กระแสตอบรับดีนะครับ
ทีหนึ่งก่อนนะแต่ว่าน่าน่าจะได้เนาะ
ได้ครับได้
น่าจะได้มารำ
เพราะว่าเป็นสายยานพญานาคอ่า
ขอพร นะ
ใช่เพราะว่าแถวนี้เขานับถือเนาะ
เออ เพราะฉะนั้นอ่ะ วันนั้นมันจะมีมีภาพอย่างที่ผมคิดอ่ะ แบบภาพที่แบบมุมกล้องแล้วจับไม่หมดอ่ะ
ขนลุกเลยอะ
อืม
ก็ขนลุกแล้ว
เป็นไปได้
ขนลุกเลยใช้โดรนเนาะ
ขนลุกขนลุก
ครับผมเป็นไปได้
มันมันเป็น
ฮะผมจะเอาโดรนขึ้นไปบินเพื่อจับภาพมุมสูงนะครับ ผมหาไม้ไผ่มาก่อนเท่านี้ เอามาอยู่ข้าง
อ่า อย่าอย่าหันอย่าหัน
ผมว่าถ้าไม่ไม้ไผ่ก็อันนั้นได้ไหมพี่นายเหล็กป้องอ้อยเดี๋ยวได้ยาวๆ
ไม่แน่อาจจะขึ้นต้นไม้แถวๆนี้ก็ได้
อ่ะมีวงนู้นด้วยเหรอ วงนี้โอ้ตำย่ำแรงนะครับ
มะฮุง
ตำมะคุงมี
ตำมะคุง
ขากระโดดได้พร้อม
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ
มะคุงคอยมีขากระโดดได้นะ
มันยังดินอยู่
ส้มตำโดนลง
แม่ค้า
จ้า
อะไรใครใช้สเปรย์
นี่มันมาคุงเฮิมนี่หว่า
ถ้าจะขายแบบนี้เหรอ
หน่วยน้อยๆนะคะ
อะไรนะ
เล็กนะคะ
มักหุงเฮิม
โอ้ก็ซูมคักซูมเนี่ย
โอ้ย
มิติใหม่แห่งการถ่ายคลิปนะครับ
มันมันมันไม่ใกล้ชิดไงต้องเอาขนาดนั้นไง
FC ชอบนะ มันถึงพลิกถึงขิงดี
อ่าตอนนี้พี่แอนรู้สึกจะน้ำลายไหลแล้วนะ
พี่แอนกินไม่ได้
โอเคทุกท่านมาคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้
โอ้เก็บทรงหน่อยพี่แอนเก็บทรงหน่อยเริ่มหิวคอเลยเฮ็ดนี่ตกแรงแล้วเนาะ
คะกินปลาร้าเวลาถูกมะนาวนี่มันจะยั่วเหมือนไหมคะ
โอ้โหน้ำลายไหล
ไม่มีไม่มีใครว่าน้ำลายไม่ไหล
แม่ ค้ายังไงตำมะกอก็อย่างนั้น
สังเกตไหมเวลาเวลามะนาวมะนาวใส่มะนาวไปกับปลาร้านี่โอ้โหแบบ
โอ้พี่เสือยิ่งไหลเลยเนี่ย
เริ่มโยนแล้วนะเริ่มโยนแล้วอย่าได้
อ้าว
มาค่ะมา
อันนี้คือใส่ทีละถ้วยเลยเหรอฮะ
ส่วนผสมส่วนผสม
อ้าว
อันนี้เลย
โอ้นุ่นใหญ่กว่าใหญ่กว่า
อ้าวโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขนมจีนขนมจีนวันไหนอ่ะ
โอ้
วันนี้ค่ะหนูซื้อมาเองกับมือค่ะ
นี่
แล้วแล้ว
อย่างไร
อุ้ยแบตหมด
แปดหมด
แบตไม่เข้าซะด้วยโอ้ย
อันนั้นแหละเพราะว่าที่บ้านเรียก
เกมแล้วหนึ่ง
โอ้ใส่เอง
อันนี้หนูก็เก็บเองกับมือนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ
ทำไมอ่ะ ไปซื้อที่ร้านค้าเลยเหรอ
ค่ะ
มั่นใจได้ว่า
มั่นใจ
ยังไม่เสีย
โอ้โห
โอ้
อันนี้กินกี่คนคะ
ก็กินยกถาดนะคะ ใครกินก็แล้วแต่นะคะ แต่ยกถาดนะคะ
อืม
เอ๊ะเส้นมันรู้สึกว่ามันจะไม่พอนะ
ไม่พอนะผมว่า
ไม่ พอเหรอคะ
ใส่อีกค่ะ
ผมว่าต้องใส่อีกเพราะว่ายังเห็น
เพราะว่าคนที่ที่พูดเนี่ย
ดูน้ำลายดูน้ำลาย
คือตอนนี้ผมยังเห็นเส้นขนมจีนเป็นสีแดงอยู่เลยอ่ะ
ใจ
ปลาร้ามัน
น้ำลายสอ
มัน
เสือที่ใส่ไม่ใช่อยาก
สงสัยพี่มนต์จะเปิดร้านแข่งร้านข้าง
เสือ น้ำลายไหล
แค่ชิมก็
เดี๋ยวขอชิมหน่อย
เดี๋ยวเสือ
ผมไม่ชิมไม่ชิม
ไม่
แค่ชิมก็ซีดแล้ว
คือเห็นสีแล้วมันอดไม่ไหวไง
ซีดไม่ได้ซีดเลยนะซีดเผ็ด
เฮ้ย
โอ้โหเสือดู
บอกด้วย ชิมแล้วบอกด้วย
ใส่อะไรเพิ่มอีก
เติมเส้นนี่แหละ
อ้าวเผ็ดจี๊ดนะครับนี่นะครับ
เติมเส้นอีก
เครื่องหมายการค้าพี่มนต์ต้องแซ่บ
นั่นแหละ
แล้วก็เผ็ดนะครับ
นั่นแหละ
คนที่ถ่ายคลิปดูไป
ยีปากเลยป้าถิน
พี่ล้อมชิมหน่อยพี่ล้อมชิมหน่อยอยากเห็น
แล้วแล้วเค็ม
โอ้โห
จะหมดขวดอยู่แล้ว
เหลือหน่อยเดียว
ทันช็อตเด็ด
อื้อหือ
แม่ถินแม่ถินชิมหน่อย
หนังสือสัญญาไหมเซ็นทีละ
อ่ะเอาหนังสือสัญญามาเซ็นทีละคนทีละคนนะใครจะกินนะครับ
ถ้าซื้อกันน่าจะได้หลายหลายจาน
โคกนี้น่าจะประมาณ 300 บาท
อื้อหือ
โอเคนะคะ
แต่พี่มนต์ไม่ขายนะครับ
เอ๊ะ ยังไง
โอ้มันคล้ายๆตำขนมจีนเนาะ
เริ่มน่ากินแล้วอ่ะ
คล้ายๆตำขนม
จิมจิมคิดดีๆนะ
อะไร โอ้โห เส้นกระเด็น
โอ้
นี่ละแซบนี่ละแซบ
ถ้าสามนบอกล่วงหน้านี่จะซื้อหมูยอมาให้สักสิบท่อนนะฮะ
ความอร่อยก็ได้
หมูยอเรามีเยอะแยะเอาถาดใหญ่
เช็ดก่อนนะเว้ย
นั่นแหละต้องใส่หมูยอ
ที่ฝุ่นนึงอะไรสาม
โอ้ตำเสร็จแล้ว โอ้ถาดไหม
ถาด
ถาดกับโคกกันไหนแย่กันเนี่ยโอ้สมกันถาดกับโคก
น้ำในขวดนะ
ใส่ปลาร้าเป็น
มีฝ่ายตรวจสอบ
พี่ล้อมชิมหน่อยชิมหน่อย
ฝ่ายตรวจสอบด้วย
นี่นะฮะ
วิกินหน่อยแท้เออ เป็นเส้นเลยนะครับ ยั่วมาก